สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลิซ่า BLACKPINK โพสต์ภาพในไอจีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หลังจากทำเอาลูกชิ้นยืนกินกลายเป็นเมนูที่โด่งดังเพียงชั่วข้ามคืน จนทำให้ผู้คนต่างไปต่อแถวซื้อ และลองชิมเมนูเด็ดของบุรีรัมย์ล่าสุดลิซ่า BLACKPINK ก็ทำเอาแฟนๆฮือฮากันอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวอัพสตอรี่ในอินสตาแกรมโชว์ขนมหวานจากประเทศไทยอย่างโรตีสายไหม โดยการห่อเส้นสายไหมกับแป้งโรตีสีเขียวอ่อนๆ พร้อมระบุแคปชั่นภาษาไทยว่าสายไหม นอกจากนี้ยังมีขนมไทยอื่นๆอีก คือขนมกล้วย ขนมชั้น และลูกชุบ หน้าตาน่าทาน พร้อมระบุแคปชั่นว่าขนมไทย งานนี้ชาวเน็ตพากันคอมเมนต์ว่าโรตีสายไหมเตรียมตัว fever เหมือนกับกระแสลูกชิ้นยืนกินเมื่อปีที่ผ่านมา บางคนก็บอกว่าเห็นแล้วอยากกินมากๆ ต้องตามไปซื้อโรตีสายไหมบ้างแล้ว ร้านโรตีสายไหมยอดขายพุ่งอานิสงส์ลิซ่า BLACKPINK โพสต์ภาพไอจีขนาดเปิดร้านไป 2-3 วันกระแสยังไม่ซา กลายเป็นอีกกระแสซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้ขนมไทยโด่งดังขึ้นมาอีกครั้งจากการที่ลิซ่า BLACKPINK ศิลปินเกาหลีสัญชาติไทย โพสต์ภาพสาธิตการทานขนมโรตีสายไหม ส่งผลให้เกิดกระแสให้ความสนใจโรตีสายไหมกันมากขึ้น เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดเชียงใหม่ ร้านโรตีสายไหมพญาวัง ร้านโรตีสายไหมเล็กๆ แต่เปิดมานานกว่า 7 ปี กลับมาคึกคักอีกครั้ง แม้ว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเกิดกระแสข่าวลิซ่าทานโรตีสายไหม ทางร้านหยุดพักผ่อนไม่ได้มาเปิดขาย แต่พอได้กลับมาเปิดขายอีกครั้ง กลายเป็นว่ากระแสซอฟต์พาวเวอร์โรตีสายไหมยังมาแรง นางสุภาพเมืองคำเจ้าของร้านกล่าวว่าส่วนตัวเองก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไรมากมาย แต่พอช่วงที่ร้านหยุดที่ผ่านมามีเพื่อนๆแซวว่าโรตีสายไหมจะขายดีเพราะน้องลิซ่า จึงได้ทราบข่าวว่าน้องลิซ่าทานโรตีสายไหมทำให้กลายเป็นกระแสดังในโลกออนไลน์ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นกระแสมาถึงร้านโรตีสายไหมของตนเองได้ แต่พอเปิดขายช่วงเช้าทั้งลูกค้าประจำลูกค้าขาจรก็แห่มาซื้อจนยอดขายเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ที่ร้านของตนเป็นร้านโรตีสายไหมที่ทำแป้งสดๆกันที่ร้าน ขายวันต่อวัน วันนี้ขายดีจนต้องทำแผ่นแป้งเพิ่มเรื่อยๆตลอดทั้งวัน คนก็ทยอยมาซื้อไม่ขาดสาย โดยสายไหมจะมี 3 รสคือรสดั้งเดิม รสสตรอเบอรี่สีชมพู และรสใบเตยสีเขียว วันนี้รสใบเตยขายดีจนหมดตั้งแต่ก่อนเที่ยง ซึ่งไส้ของทางร้านจะไม่หวานมาก เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ และวันนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจก็ขอขอบคุณน้องลิซ่า แม้จะเป็นคนดังก็ไม่ลืมอาหารไทยขนมไทยทำให้คนทั่วโลกรู้จัก และยังทำให้แฟนๆน้องออกมาอุดหนุนโรตีสายไหมกันคึกคักเช่นนี้ เรียกว่าเป็นบุคคลที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมากๆสำหรับลิซ่า BLACKPINK สร้างรายได้กับพ่อค้าแม่ค้าแบบไม่คาดคิดอีกด้วยครับ
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก amazingideas.com ขอบคุณครับ